บอกเลยว่าช่วงนี้วงการหมอลำฟีเวอร์แบบปุดๆนะคะ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
มาแรงกันจริงๆตั้งแต่หน้าเวทีรวมไปถึงผู้จัดผู้จ้างงานเนี่ย
ด ค่ะ ใช่
ดังๆหลายคู่หลายคนอย่างที่บอกไปมาคนเดียวดังไม่พอต้องมากันเป็นคู่เสริมบารมีกันไปค่ะ
อืม ค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เริ่มกันที่วงแรกคุณผู้ชมขานี่แสงทองฟินแลนด์
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ม
เย้
อำนวยการแสดงโดยหมอลำสาวสุดเซ็กซี่ค่ะที่แฟนๆเนี่ยเทใจให้สำหรับน้องแพรวพราวแสงทองเจ้าของผล้งานเพลงฮิตมากมายกับสามีรุ่นน้องคุณบิ๊กไง
า ค่ะ โอ ใช
อา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกเลยว่าวงเนี่ยเขาขึ้นแท่นเป็นขวัญใจแฟนเพลงหมอลำเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าแสดงแต่ละทีนะคุณดูบนเวทีทัพแดนเซอร์เขานักร้องจัดเต็มโชว์สุดอ้ลังการ
่ อืม โอ โหขนนกขนนก
แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะคะผ่านผลงานเพลงม่วนมากเรียกได้ว่า
ค่ะ
อืม
ถูกอกถูกใจพี่น้องที่มาร่วมชมหมอลำกันตลอดเลยค่ะ
คุณผู้ชมขยับมาที่คู่นี้นะคะวงนี้บอกเลยว่าปังปังปัง
เออ
สำหรับวงหมอลำชื่อดังอย่างหมอลำใจเกินร้อยภาย
ค่ะ
ค่ะ
ใต้การดูแลของบอสบอยสิริชัยพระเอกลิเกหน้าหล่อหวานใจของหมอลำสาวเมืองหมอแคนแอนอรดี
ค่ะ เลิศ
เออ
จากคู่จิ้นคุณผู้ชมตอนนี้กลายเป็นคู่จริงค่ะมีแฟนคลับติดตามมากมายแล้วออกงานแต่ละทีคุณผู้ชม จุ๊บแก้มหอมแก้มจุ๊บโอ้
อืมโอ๊
ยสัมภาษณ์เรายังจุ๊บแบบนี้เลยค่ะสร้างความฟินให้กับเหล่าแฟนๆอย่างมากออกงานแต่ละทีเหล่า
ย อืม
FC ยกพวงมาลัยน้ำใจมาล้นคอจริงๆคุณผู้ชมเชื่อเลยนะคะว่าความคนรักมากจริงๆแถมงานแสดงหมอลำคิวยาวจนถึงปี67นะคะ
โอ้โฮ
ดูท่าโอ้โหจะยาวขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะตอนนี้ซึ่งทางบอสบอยก็สุดปลื้มใจเปิดเผยกับเราเลยนะคะบอกว่าโหภูมิใจมากที่มีคนรู้จักหมอลำเพิ่มมากขึ้น
อา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกลางอีสานหรือแม้แต่ภาคใต้
อืม
มันเลิศ
ส่วนการแสดงหน้างานเนี่ยคุณผู้ชมก็คือตั้งใจจะนำเสนอให้ทุกเพศทุกวัยได้ดูแน่นอนเลยจ้า
ค่ะ ดูขนลุกมา
โอ๊ยหน้าฮ้าน
อลังการ
อลังการงานสร้างมากเลยจ้ะ
สุดยอดอ่ะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งวงขวัญใจแฟนๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับหมอลำนามวิหกนกพงศกร
ชอบมากหล่อมาก
จากพระเอกหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ค่ะก็ขอสานฝันให้เป็นจริงสู่การเป็นเจ้าของคณะหมอลำเลี้ยงดูทีมงานกว่า200ชีวิตไม่ธรรมดาเด้อนอกจากจะรับตำแหน่งเจ้าของวงแล้วนะคะยังควบพระเอกประจำคณะอีกด้วยปัจจุบันค่ะเจ้าตัวมีคู่จิ้นเป็นหมอลำสาวน้องยูกิเพ็ญผกาเจ้าของฉายาหมอลำสาวจากแดนประดิบ
อุ้ยคนนี้สวย ว้าว
จากความน่ารักของทั้งคู่ก็ทำให้กลายเป็นขวัญใจแฟนๆเลยค่ะลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่กันจริงๆสักทีแต่บอกเลยนะคะว่าคู่นี้เคมีเข้ากันเข้ากันแถมยังจับมือกันปังอย่างต่อเนื่องจวดๆไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสุดยอดนะ
นี่ไงจุบจุบ ค่ะ โอ้โห ล่าสุดเห็นน้องยูกิได้แบบว่าพวงมาลัยน้ำใจอ่ะโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่ๆเลยเหรอ อืม
แต่ละคู่เนี่ยดังๆทั้งนั้นเลย
ยูกิอนาคตไกลด้วย 14-15 เอง
จริงคุณผู้ชม